สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปดูอันดับเพลงประจำสัปดาห์ที่น่าสนใจในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็จะมีเพลงของศิลปินท่านใดที่เข้ามาติดชาร์ต ใน ยี่สิบ อันดับประจำสัปดาห์ในลูกทุ่งสเตชันลูกทุ่งชาร์ตประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ใน ยี่สิบ อันดับเพลงที่น่าสนใจ เรามาดูกันที่อันดับที่ ยี่สิบ อำลำ ภูมิเฮ็ดหยัง อันดับที่ สิบเก้า มักบากสกลนคร แอนอรดี อันดับที่ สิบแปด จงเจริญด้วยหัวใจศิลา เป้วีรศักดิ์ อันดับที่ สิบเจ็ด ตั้งใจโง่ ป๊อตชัยชนะ อันดับที่ สิบหก เสมือนดวงใจ การทัศนะ ร้องคู่กันนภัทร อันดับที่ สิบห้า พระเอกรำพัน โบ๊ทปัจจา เพลงเอก อันดับที่ สิบสี่ รักอยู่คู่ฟ้า กุ้งสุธิราช วงเทวัน อันดับที่ สิบสาม สาวคำชะโนดบ่โทษอ้าย ขวัญใจไหทองคำ อันดับที่ สิบสอง ใจเสาะบนเกาะนาคี อาอายสกุณาพร อันดับที่ สิบเอ็ด โจรปล้นใจ นันอนันต์ อันดับที่ สิบ ขี้พ่าย อุ้มอนัญญา อันดับที่ เก้า บอกเคยย่าน ไอ้แมนยุ้งข้าว อันดับที่ แปด แห่งแงง แห่งงาม บอยสิริชัย อันดับที่ เจ็ด เพชรบุรี มีเพชรสุวรรณ เพชรคทาวุธ อันดับที่ หก มหาพระคาถา ต้นกล้า จิรกร อันดับที่ ห้า มาลัย ลีโออาทิตย์ อันดับที่ สี่ พญาพาลี แน็กวรุษ อันดับที่ สาม กลัว อาร์ตอัศนัย อันดับที่ สอง กว่าสิฮอดเมื่อตายจากกัน เพชรคทาวุธ ร้องคู่องุ่นกันที่มา และอันดับที่หนึ่งนะครับ แด่ลมใต้ปีก ไรอันกาดบัณฑิต และนี่ก็คือ ยี่สิบ อันดับเพลงที่มีคนขอมามากที่สุดในลูกทุ่งสเตชัน ลูกทุ่งชาร์ตประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ หรือคุณผู้ชมจะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจลูกทุ่งสเตชันทีวีได้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากลูกทุ่งสเตชันทีวีนะครับ และนี่ก็คือการอัปเดตอันดับเพลงล่าสุดที่ผ่านมาที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ